เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดชนะชัยศรี อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงอายุในสมเด็จพระเทพรัตน์ มีนายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรศักดิ์ กรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์เกิดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ห้างแว่นท็อปเจริญ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่ทรงเล็งเห็นว่าหากผู้สูงวัยต้องเลี้ยงดูบุตรหลานหรือเด็กกำพร้า แต่ตามองเห็นได้ไม่ชัดเจนจะเป็นปัญหาต่อการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว จึงได้ดำริให้จัดตั้งโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ขึ้น โดยเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งในวันนี้มีผู้เข้ารับบริการจำนวนกว่า สี่ร้อย คน หลังจากการตรวจวัดสายตาให้กับผู้สูงวัยเสร็จแล้ว ทางห้างแว่นท็อปเจริญจะทำการประกอบแว่นตามค่าของการตรวจวัดสายตาตามจริง และจะทำการจัดส่งแว่นสายตาให้กับผู้สูงวัยถึงที่บ้าน ให้สามารถนำไปสวมใส่ใช้ทำกิจวัตรประจำวันได้ ซึ่งเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสยากไร้ในพื้นที่ทุรกันดารและยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ที่ คิดคิดกันว่าอุ้ยไปรับตัวละยี่สิบขายไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ